ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับผม Ice the Dragon กันอีกครั้งนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft ในซีรีส์ ไม่ใช่ซีรีส์ Survival นะครับในซีรีส์ Map หาปุ่มนะครับใน part ที่สามนะหรือ Ep สามนั่นเองนะครับนะ ก็เพื่อนผมผมก็ขอร้องมาให้ทำแบบ เร็วๆหน่อยนะครับนะอยากได้ map นะ ก็เลยจัดไปครับนะ แล้วผมก็ยังหาไอ้เจ้าห้องนี้ไม่เจอนะครับนะ แต่ว่าผมหาหลังไมค์ครับ เจอจุดนี้ครับจุดเดียว นี่ พอผมกดเข้าไปแล้ว ปุ๊บนะครับ ปุ๊บ นะอาจจะได้ยินเสียงเกมนะครับนะเพราะว่าผมใส่หูฟังฟังมันจะเกิดตรงนี้ขึ้นครับพอผมผมกดปุ๊บ มันไม่เกิดอะไรขึ้นครับผมหาทั่วสาธาร สาธารณทิศแล้วครับนี่ตรงนี้มันก็จะเปิดพร้อมกับไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมเปิดมา แบบเออเอ้ยแหลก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 นะครับนะ แบบผมหาทั่วแล้วไม่เจอครับ โอ้ยแหลก หลังไมค์ไม่เจออ่ะโอ้โหแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกมาก เคแคสอยู่นะครับนะ ไม่เจอครับนะ มันได้มันมีรีเวอร์ครับเอ้ยไม่ใช่ lever sticky หรือ piston นะครับนะ sticky หรือ piston ไม่รู้อะ ก็คือ sticky ก็คือ sticky piston นะครับ piston ก็คือ piston ปกตินะครับนะ ทำไมมันอยู่ไหน เออ <laughs> เออเดี๋ยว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 สักครู่เปิดพัดลมแป๊บหนึ่ง รอข้างๆเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับนะเกมมัน ดับนะเปิดเล่นใหม่ดิเชิบ เชิบ ฮัลโหล ฮัลโหลมันอาจจะมีวงจรนะครับนะ อ้าวอ้าวผมจะกดยังไงอะ กดปิดเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมคิดอะไรออกแล้ว จำไอ้จุดที่ผมสงสัย part ที่แล้วได้ไหมครับ มันอาจจะใช่ก็ได้ครับ เอ้ยแหลก ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมมันแหลกแหลกแปลกๆวะ part นี้ หรือว่าเป็นเพราะ ยา ไม่ใช่หรอกมั้ง นะครับปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อผมย่องอยู่ นึกว่าแหลกผมย่องอยู่นี่เอง ชึบ ใช่ปะใช่ใช่ด้วย นี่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  button ในที่สุดเราก็ไขปริศนาเชนเอ้ย channel ห้องนี้ได้แล้วนะครับนะ เป็นไงล่ะ โอ้ย มันมี redstone บวก redstone บวกด้วยครับ ปึ๊บ โอเค อ้าวเชด เชดเชดทางนี้เปิดไม่ได้ เนี่ยไม่มีมั้ง มีก็ไม่อ่ะอันนี้นี่นี่นี่ เอ๊ะรีเวอร์ ชึบ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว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 นี่นี่นี่ นี่มีอู้ ชึบ อ้าวเจอแล้วโอเค ไปเดี๋ยวผมขอสำรวจตรงนี้นิดนึง เปิดไม่ได้ โอเคครับไปครับเราจะให้กดรีเวอร์ทำไมวะ ไปครับตามต่อไป ปึ๊บ ปึ๊บ โห อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นอาจจะไม่มีก็ได้ครับนั่นไง อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นไม่มีครับ นี่มีไหมแถวๆโต๊ะ ผมว่าแล้วแถวๆโต๊ะต้องมี มีไม่ต่ำกว่าอันแน่นอนอะ นี่ไง ง่ายจังเลยนะครับง่ายจัง เชิบ เอ้ย นี่ มีน้ำมี มีไหมไม่มี ไหนอีกตรงไหนอีก ตรงนี้ ไม่มีครับ อ่ะนั่นนั่นนั่นข้างโถส้วมจะบอกอยู่ว่าข้างโถส้วมล่ะ นี่ไง มีไหมไม่มี มีไม่ใช่ไม่มีมี สี่นาทีสามสิบวิ ตรงไปอย่างเร็วครับ อยู่ห้องที่ห้องที่สิบหกใช่ปะ อ่า part นี้จบแน่ๆครับ เดินไปสิ อ้าว โอ้ดาบเพชร เชดเชด ผมว่าไม่อยู่ใน chest หรอก ผมว่าไม่อยู่ใน chest หรอก กล่องโล่งๆแบบนี้มันไม่มีหรอกมันต้องซ่อนไว้ในสักแห่ง ในนี้ป่ะ เออ ไม่มี เนียนในนี้ ชึบปึ๊บ ปึ๊บเออเจะ L นี่ นี่เกือบ L O L ละเอ เอามานี่ โอ้ทำไมไม่ทำไมมันขาวๆมันขาวกว่าเพื่อนเลย ห้องที่สิบเจ็ดครับต้องไปอย่างเร็วครับ ชึบห้องที่สิบเจ็ดครับอะไรไม่รู้ครับ นี่มีอะไร สงสัยจะเป็นของของเขานะครับ ใช่ไหมอาจจะใช่ แล้วไอ้เค้ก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  อ่ะอ้าว ไม่มีก็จะเนียน เนียนแต่ไม่มี เอ้ยนี่รู้แล้วอ่านี่ไงครับ เจอแล้วนะ จะเปิดกล่องยังไงเนี่ยนี่เหรอ ผมจะเปิดกล่องยังไงอะ เดี๋ยว ผมคิดอะไรดีๆออกอะ ชึบ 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 เออ เบ็ดตก โอ้หมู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 ไม่เป็นไรนะ อ้าว ไม่มีด้วย เขาให้หมูมาทำไมวะเนี่ย ว่ามันต้องมี มันต้อง มันต้องเปิดได้สิ เร็ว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 อ่ะเดี๋ยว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  นี่ โถเอ้ย เกือบโดนหลอกละ แม่ แม่ ห้องที่สิบแปดครับ ไปยังไวไปยังไวโอ้ โอ้ เชดบาร์เลย เชดบาร์เลย ผมคิดว่ามี part ที่สี่แน่ๆนั่นแหละ เจ็ดนาทีแล้ว จบดีกว่า เพราะว่าคลิปผมตันเจ็ดนาทีพอดีนะครับ ในความจำเครื่องผมนะครับนะ โอเคครับ part นี้ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยว ผมว่า part ต่อไปนี้สั้นมากๆแน่ๆนะครับนะ part นี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือแบบนี้ก็รบกวนที่จะกดไลค์แล้วกด subscribe นะครับ ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับนะ part หน้าผมสัญญาเลยนะครับ แจก map แน่นอน เพราะว่า map สุดท้ายแน่นอนครับ บ๊ายบายครับ